สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light Up Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2563 ของชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายนถึง 12 ธันวาคมนะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช anel ของอาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันได้เลย และหากใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ID หุย.ศรีวราลักษณ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะคะ ใครที่ฟังไม่ทันนะคะนะแล้วอยากแอดไลน์มาก็ลองเลื่อนลงไปที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ อาจารย์จะแปะเป็นลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้วยนะคะ ก็กดแอดไลน์กันได้เลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนสุดท้ายนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะไพ่ประจำตัวคุณไพ่ใบแรกนะคะ Nine of Cups นะดูเหมือนว่าชาวราศีพิจิกนะตัวตนของคุณนะคะ สภาพจิตใจของคุณเนี่ยช่วงนี้อาจารย์มองว่าค่อนข้างโอเคนะ เริ่มมีความสบายใจ เริ่มแบบหาความสุขอะไรส่วนตัวของคุณได้มากขึ้นนะคะ บางคนนะชาวราศีพิจิกอาจารย์มองว่าคุณน่าจะกำลังแบบรู้สึกดีๆกับใครบางคนนะคะอยู่ในโหมดกำลัง in love เนาะแล้วก็ แต่มันเป็นความรักที่แบบคุณเองยังไม่อยากบอกเขายังไม่อยากบอกใครนะเผลอๆจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานคนสนิทอะไรแบบนี้ด้วยนะคะนะแล้วก็จะมีเป็นไปได้คือก็จะมีคนลักษณะแบบนี้นะคะเข้ามาสนิทชิดใกล้เรานะคะนะเผลอๆคุณอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ถูกรักก็ได้นะคะนะซึ่งทั้งหมดนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคนเดียวกันมันอาจจะเป็นวงเวียนแบบรักสามเศร้าเราไปรักเขาแล้วก็มีคนมาชอบเราแต่ปรากฏว่ามันไม่มีใครสมหวังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคือมันยังไม่เห็นความคืบหน้าอะไรนะในเรื่องของความรัก ต่อมานะคะไพ่ในภพการเงินนะคะโอเค Six of Swords นะคะดูเหมือนว่าปัญหาทางการเงินอะไรต่างๆนานาระยะนี้เนี่ยนะจากที่เคยรู้สึก อึดอัดอึดอืดเหนื่อยๆนะคะนะเพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเหยียบภพกดุมภะของคุณมาหลายปีอะต้องบอกว่าประมาณสัก2 ปี 2 ปีกว่าได้นะคะดังนั้นเนี่ยคุณก็จะมีเรื่องของภาระเรื่องของความรับผิดชอบทางการเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็จะรู้สึกว่ารายจ่ายเนี่ยมันเยอะแยะมากมายนะคะเรียกได้ว่าแบบหาเงินไม่ได้ก็คือจ่ายแต่หนี้จ่ายแต่หนี้อย่างเดียวเลยนะคะแต่อาจารย์มองว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะ โดยเฉพาะในเดือนสุดท้ายเนี่ยนะชาวราศีพิจิกปัญหาการเงินต่างๆนะมันจะคลี่คลายนะคะมันจะหาจุดสิ้นสุดได้นะคะไอ้ที่แบบมันเป็นรอยรั่วมันเป็นรายจ่ายอะไรเงี้ยอาจารย์มองว่ามันก็น่าจะแบบถึงเวลาหยุดแล้วนะคะมันกำลังจะหยุดมันกำลังจะหยุดรั่วไหลละนะคะนะคุณจะปลอดภัยในเรื่องของเงินเงินทองทองมากขึ้นนะคะนะแต่ว่าก็จะมีชาวราศีพิจิกบางคนเหมือนกันที่ช่วงนี้นะอาจจะเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องของยานพาหนะนะคะเรื่องของการเดินทางอะไรพวกนี้มากขึ้น ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะ คุณได้ไพ่ The Lovers นะคะนะเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยว่าคุณน่าจะเกิดความรักหรือว่าเกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมากับคนใกล้ตัวนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องใกล้ชิดกันนะคะนะแล้วก็ความรักอันนี้อาจารย์มองว่าความรักมันก็อาจจะยังไม่สมหวังได้ง่าย ๆ หรือว่าอาจจะยังไม่เข้าคู่กันได้ง่ายๆนะเพราะว่า ดูเหมือนว่า ถ้าหากว่าไม่ใช่ว่าเป็นคุณที่มีแฟนอยู่แล้ว ก็จะเป็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่คุณไปชอบเขาว่าเขามีใครของเขาอยู่แล้วนะ โอเค ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ Five of Swords นะคะ ดูเหมือนสถานการณ์ในบ้านในครอบครัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ คนในครอบครัวเรานะจ้องที่จะเอาเปรียบเราอย่างเดียวนะคะนะบางคนก็มาเอาเปรียบกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยคือจะเอาให้ได้จะต้องส่งให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้ด้วยอะนะคะ ถึงเวลาเขาจะเอาเงินเขาก็จะเอาอย่างเดียว แล้วคุณก็ไม่มีทางเลือกอื่นคือคุณก็ต้องให้เท่านั้นน่ะนะคะนะใครที่กำลังจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะซื้อบ้านขายบ้าน ซื้อรถขายรถอะไรก็ตามที ระวังจะเจอเอาคนเอาเปรียบคนแบบว่ามัดมือชกคุณนะคะนะ โอเค ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ Wheel of Fortune นะ เกี่ยวกับเรื่องของใครที่มีลูกน้อง ใครที่มีบริวารนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าทางเขาจะมีโชคเข้ามานะคะ นอกจากนี้นะ อาจจะมีใครที่มีทำงานแล้วมีลูกน้องนะ ลูกน้องคุณอาจจะได้งานที่ดีขึ้น หรือมีโอกาสในเรื่องของการไปเรียนต่อนะคะ มาลาคุณไปอะไรคุณไปนะคะนะ แต่ว่าโชคดีของชาวราศีพิจิกอย่างหนึ่งคุณน่าจะมีโชคบางอย่างจากคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาด้วยแหละนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ไม่ว่าจะเสี่ยงโชคด้วยอะไรก็ตามทีนะคะนะ ก็เดือนธันวานี้นะคะ ก็ตามเลขจากคนที่อายุน้อยกว่าไว้นิดนึง หรือว่าฝากเขาซื้อนะคะนะโชคลาภอยู่ที่คนที่อายุน้อยกว่าเนาะหรือว่าอาจจะแบบว่าให้ลูกๆหลานๆเราหยิบเป็นแบบสลากเป็นสลากกินแบ่งอะไรพวกนี้ให้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ Nine of Pentacles นะคะ ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่า รายจ่ายหลายสิ่งหลายอย่างของคุณน่ะน่าจะมาจากการช้อปปิ้งแหละแล้วก็จะเป็นลักษณะของการช้อปปิ้งของที่ทำให้ตัวเองดูดีอะนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะกระเป๋าใหม่รองเท้าใหม่ทำให้ตัวเองดูสวยหรูเลิศนะคะ บางคนก็อาจจะแบบเสียเงินไปกับเรื่องของการสมัครฟิตเนสนะคะ หรือว่าแบบเสื้อผ้าออกกำลังกายหรืออะไรพวกนี้นะคะนะก็ส่วนใหญ่รายจ่ายจะเกิดขึ้นกับพวกนี้นะโอเค ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปัตตนินะคะ เรื่องเกี่ยวกับความรักนะสำหรับคนโสดนะคะ King of Pentacles แบบนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะ มีคนเข้ามาจีบนะคะ อาจจะทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลด้านการเงินนะคะ งานธนาคารงานไฟแนนซ์นะคะ ต่างๆเหล่านี้เข้ามา ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะ King of Pentacles นะคะจะหมายถึงว่าคุณทั้งคู่เนี่ยนะน่าจะมีการคุยเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง หรือว่าเรื่องของการเก็บเงิน การสร้างฐานะสร้างหลักสร้างฐานนะคะ ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานก็นะคะ ก็จะมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเรือนหอนะคะ หรือว่าเรื่องของการพยายามหาเงินมาจัดงานแต่งนะ ต่อมาสำหรับคนที่ยังคุยๆนะคะ หรือว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ King of Pentacles แบบนี้คือหมายถึงว่าคือคุณทั้งคู่นะคะ มันมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการเงินเรื่องของรายได้อะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้คุยกันแบบหวานแหววแต๋วจ๋าอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะคะ เรื่องของทางความรู้สึกเนี่ยมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะถ้าหากว่าคุณคุยกันต่อเนี่ยคือคุณทั้งคู่ก็อาจจะคุยกันเพราะว่าแบบว่าเห็นว่าทั้งคู่มีความเหมาะสมกันในเรื่องของแบบฐานะเงินทองนะคะทำนองนี้ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะ Two of Swords นะดูเหมือนว่าปัญหาของชาวราศีพิจิกที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาทางสายตาเนาะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของแบบของมีคมนะคะอาจจะมีการเลือดตกยางออกได้บ้างนิดหน่อยนะคะแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของแบบบางครั้งก็จะเป็นแบบสภาวะจิตใจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะคุณจะมีความแบบวิตกกังวลหรือว่าแบบหวาดระแวงสถานการณ์รอบข้างอยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะคุณได้ไพ่ The Justice นะคะ ดูเหมือนว่าผู้ใหญ่ในบ้านหรือผู้ใหญ่ ในที่ทำงานเนี่ยนะคะน่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องของทางกฎหมายอาจจะมีการขึ้นฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลนะคะนะช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นชาวราศีพิจิกเองที่มีคดีมีอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยนะคะก็อาจจะมีการตัดสินคดีความกันเกิดขึ้นหรือเราต้องไปดำเนินเรื่องเกี่ยวกับทางกฎหมายเนี่ยให้จบให้สิ้นนะคะใครที่กำลังวางแผนว่าจะไปเรียนต่อจะไปเมืองนอกนะคะนะช่วงนี้คงจะต้องเคลียร์ปัญหาทางด้านเอกสารสำคัญเอกสารที่เอาไว้ยื่นขอหรือว่าเรื่องของวีซ่าเรื่องของแบบเอกสารที่มันเกี่ยวพันกันทางกฎหมายอะนะคะ ต่อมานะไพ่ในภพ ขออภัยค่ะไพ่ในภพกรรมะนะคะNine of Swords นะคะดูเหมือนเรื่องของการงานเนี่ยจะทำเอาคุณปวดหัวเครียดค่อนข้างเยอะนะคะนะเรียกว่า ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เลยทีเดียวแหละนะอาจจะตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาอะไรพวกนี้นะคะใครที่ทำกิจการส่วนตัวก็จะรู้สึกว่าลูกค้าหดหายไม่ค่อยเข้านะคะแล้วก็คุณก็จะเครียดอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะแต่อาจารย์มองว่าช่วงก่อนคือก่อนปีใหม่เนี่ยนะคะในเดือนธันวานี้เป็นต้นไปนะหลังจากนี้ไปคุณจะเริ่มฮึดสู้กับสถานการณ์มากขึ้นนะคะคุณจะเริ่มแบบหาทุกวิถีทางที่คุณจะดิ้นต่อสู้ดิ้นรนให้ได้นะคะใครที่ลูกค้าหายไปหรือว่ากิจการเริ่มไม่ค่อยดีคุณก็จะหาเทคนิคใหม่ๆอ่ะนะคะมาจัดการมาดึงลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคุณจะไม่เอาแต่นอนรอนั่งรอลูกค้าหรือรองานอย่างเดียวแล้วนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะ Four of Swords นะคะ โชคอะไรใดๆที่รออยู่ที่ไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงพวกนี้นะคะนะอาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหรือเรื่องของแบบบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรอคอยอะนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้น่าจะยังมาไม่ถึงนะคะนะอาจจะต้องรอไปก่อนนะถ้าจะมาถึงก็อาจจะมาแค่ข่าวมาได้มานิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้นะคะ ต่อมานะไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ The Moon นะคะ แบบนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกนะคะช่วงนี้บางคนจะรู้สึกเหมือนกับตัวเองเซนส์แรงเนาะยิ่งโดยเฉพาะแบบประมาณเดือนมกราคมกุมภาเป็นต้นไปแล้วนะจะยิ่งแจ่มชัดขึ้นอันนี้บอกล่วงหน้าแต่ว่าช่วงเดือนนี้นะคะธันวาคมเนี่ยคุณก็จะยังก็เรียกว่าก็มีโอกาสที่จะสัมผัสกับเรื่องแบบแปลกๆประหลาดๆเหมือนกันนะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยตัวคุณเองจะเหมือนมีสัญชาตญาณพิเศษอะคือรู้เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่องล่วงหน้านะคะหรือรับรู้ว่าเฮ้ยกำลังจะแบบถ้าหากว่าตัดสินใจแบบนี้มันจะเกิดเรื่องไม่ดีนะมันจะเหมือนแบบเขาเรียกคล้ายๆว่าเป็น gut feeling อะแบบนี้ขึ้นมานะคะมันก็จะเตือนคุณอยู่เรื่อยๆว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ทำแบบนี้อย่าทำนะแบบนี้ที่นี่มีอะไรไม่ดีนะคุณต้องมีแรงต้องมีแบบมีลางสังหรณ์มีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะเกิดอยู่บ่อยๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะชาวราศีพิจิกนะระวังว่าคุณจะมีศัตรูในทางลับด้วยซึ่งลักษณะของศัตรูของคุณเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงนะคะถ้าทางเขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างไฮโซมีตังค์นะคะนะแล้วก็อาจจะเคยแต่งงานนะคะนะหรือตอนนี้แบบเป็นม่ายอยู่คนเดียวอาจจะเคยมีแฟนแล้วตอนนี้ก็โสดอยู่อะไรประมาณนี้คุณจะมีศัตรูเป็นลักษณะแบบนี้เข้ามานะคะเข้ามาโจมตีคุณเข้ามาแทงข้างหลังคุณนะคะหรือว่า เข้ามาแบบใส่ร้ายป้ายสีสร้างข่าวไม่ดีเกี่ยวกับตัวคุณเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็โอเคนะจบไปแล้วสำหรับดวงในช่วงเดือนสุดท้ายของปี 2563 นี้ใครที่สนใจจะเช็คดวงช่วงปีหน้านะคะแอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย